โย่สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree ได้เวลาแล้วทุกคนที่เราจะมาแก้แค้นเช้งกัน <laughs> ทุกคนยังจำคลิปล่าสุดได้ปะที่เช้งมันแกล้งไปทำตาสองชั้นมาหลอกแล้วค่ะ
ไม่ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จไงมันยังไม่เข้าที่มันเพิ่งทำมาเมื่อวาน มันก็ดูน่ากลัวดีเหรอ
เรายังไม่ได้แก้แค้นคืนเลยไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแก้แค้นด้วยสิ่งนี้ เราจะเอากล่องพัสดุปาหัวไอ้เช้งมัน ไม่ใช่ไอ้บ้าของที่อยู่ในนี้ต่างหากนั่นก็คือ เจ้าสิ่งนี้ก็คือพริกทอดทุกคนเป็นพริกทอดที่น้องขันติเขาส่งมาให้นะเป็นพริกทอดที่ไม่เผ็ดนี่แล้วก็อร่อยด้วยเดี๋ยวเรากินให้ดูทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าร็อคกับเช้งเป็นมนุษย์ที่กินเผ็ดกากมากเดี๋ยวเราลองกินพริกทอดของขันติให้ดู อืมไม่เผ็ดจริงๆอืมมีรสชาติด้วยอร่อยนี่นะทุกคนถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างมีหลายรสเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรสขันติรสต้มยำรสชีสมากมายไปเลือกกันได้ตามสะดวกเลยมาเข้าสู่แผนของเราดีกว่าคือช่วงนี้มันจะมีกระแสร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งใช่ไหมทุกคนชื่อว่าร้านส้มตำโจ๊ะโจ๊ะน้องรีจ๊อยสักอย่างหนึ่งอะนั่นแหละที่ยูทูบเบอร์อ่ะเขาไปกินกันมาเกือบทุกช่องแล้วเว้ยแกแต่ว่าช่องเราก็คงไม่คิดจะไปเพราะว่าแค่เห็นในคลิปอะก็เหงื่อแตกแล้วเผ็ดแค่เห็นก็เผ็ดแล้วอะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะมาสร้างส้มตำปลอมขึ้นมาเว้ยโดยใช้เจ้าพริกทอดของน้องขันติเนี่ยใส่ลงไปเพราะว่ามันเป็นพริกทอดที่ดูเหมือนเผ็ดแต่มันไม่เผ็ดไงแกแล้วไอ้เช้งเนี่ยมันเป็นมนุษย์ที่ชอบดุเวลาร็อคกินเผ็ดเพราะว่าเวลาร็อคกินเผ็ดร็อคก็จะขี้แตกกินมันก็ขี้แตกกินเผ็ดกินอะไรก็ขี้แตกอะทุกคนมันก็เลยชอบดุเว้ยวันนี้เราก็เลยจะมาแกล้งทำส้มตำโจ๊ะๆปลอมขึ้นมาแล้วรีวิวกินโชว์โดยเราจะใส่พริกทอดเนี่ยลงไปในส้มตำให้มันดูเยอะๆให้มันดูเผ็ดโคตรๆให้มันดูเผ็ดเหมือนส้มตำโจ๊ะๆไปเลยแต่เป็นของปลอมนะแล้วเราก็จะแกล้งรีวิวกินโชว์คนดูโดยที่เช้งนั่งอยู่ด้วยแล้วเราก็จะแกล้งทำเป็นเผ็ดโอ้ทรมานแทบขาดใจโอ้เผ็ดไม่ไหวแล้วโอ้ปวดท้องดูสิว่าเช้งมันจะทำยังไงไปทำกันดีกว่า <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องมีนี่ก่อนเลยตำส้มส้มตำเอาส้มตำใส่จานแป๊บ นะเสร็จแล้วเราก็จะเติมพริกลงไปทั้งซอง <laughs> เยอะ อันนี้ไม่เอา หือทุกคนแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหน้าตาน่ากลัวมากทุกคนโอ้โห ถึงหน้าตามันจะดูเผ็ดแต่มันจะไม่เผ็ดไม่เชื่อเราจะชิมให้ดูก่อนตักพริกเน้นๆ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอืมแต่กินพริกนี่มาเต็มมากอะแต่รสชาติไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เราจะส้มตำโจโจปลอมไปแกล้งหลอกเช้งว่าจะถ่ายรีวิวกินส้มตำโจโจกันเดี๋ยวเขาไปจัดที่ก่อนไป <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเรียกเช้งมานั่งด้วยทุกคน นั่ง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 ไปทางโน้น
<laughs> อีน่ากลัว
อ่าวันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวกินส้มตำโจ๊ะๆที่เผ็ดระดับระดับเผ็ดที่สุดแล้วกัน
คือโหแค่กินก็
นี่ไงดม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 
อ๋อก็แซกจะมองคือทุกคนยังก็ไม่คิดว่าร็อคมันจะซื้อมารีวิวจริงๆอ่ะ
เฮ้ยร็อคสั่งมา
นั่นแหละคือฉันก็เห็น หลายๆช่องเขาก็ทำกันแต่แค่ดูก็รู้สึกจะตายแล้วอ่ะมัน
อืม
มันเป็นกระแสที่เราไม่น่าจะตามเขาไหวเลยนะล็อก
เฮ้ยวันนี้ร็อคจะปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกวันนี้ร็อคจะปลดล็อกพลังกินเผ็ดของตัวเองไงเช้ ง
plus ultra
plus ultra
จะดีเหรอ
ไม่แบบมีคนดูเขาร้องขอมาเยอะบอกพี่กินส้มตำโจ๊ะๆหน่อยเราก็นี่ไงลองกินดูสักครั้งหนึ่งเราต้องปลดล็อกพลังของตัวเองไงเช้งไม่งั้นเราจะก้าวข้ามผ่านมันไปไม่ได้
ทุกคนคะเรากินเผ็ดไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวล็อกกินโชว์ให้ดูเดี๋ยวล็อกไปก่อนเลยโอเคป่ะ
เอาคลิปต่อไปแอดมิดเลย
ไม่หมายถึงว่าล็อกจะปลดล็อกพลังกินเผ็ดให้เช้งดูก่อนเลย
ชุนชุนพริก
เออชวนจริง
ชุนพริกนะแล้วดูหน้าตาดิแบบส้มตำนรกชัดๆอ่ะ
นี่ ส้มตำโจ๊ะดึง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 โจ๊ะแฮ่เล่นตัวเองก็ได้เคยเห็นเปล่าเวลาแบบพระเอกอนิเมะก่อนที่เขาจะเก่งขึ้นเขาต้องแบบซ้อมถูกอัดปางตายก่อนเราว่ามันก็เหมือนกันเว้ยคือถ้าเรา
เล่นตัวเอง ช่วยช่วย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเรื่องกินเผ็ด <laughs> คือถ้าเรากินเผ็ดมากๆกินเผ็ดบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะปลดล็อกพลังกินเผ็ดขึ้นไปเองแหละเงี้ยโอเคป่ะเดี๋ยวเริ่มกินกันเลยไหมทุกคนเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์
ใช่เหรอ
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ
จะชิมและรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ว่าแบบมันเผ็ดขนาดไหนแล้วแบบคนกินเผ็ดกากๆอย่างล็อกกับเช้งเงี้ยเอาล็อกก่อนก็ได้ว่าแบบจะกินได้ไหมลองดูลองดูเดี๋ยวเราเริ่มชิมก่อนไหมชิมคำเล็กๆก่อนไหม
แค่กินก็ไม่ไหวแล้วล่ะ นั่นเล็กของมึงเหรอนั่นคำเล็กเหรอ
อืมก็ไม่นะ
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ๊ยเผ็ดมากเลยอ่ะเฮ้ย
แล้วทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหนี่คำเป็นคำไม่เป็นไรรีวิวไงมันต้องกินจริงๆเช้ง
ไม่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 ก็
ช่องอื่นเขากินกันหมดเลยเช้ง
คือช่องอื่นเขากินเผ็ดได้ไงช่องอื่นเขากินเผ็ดเป็นล็อก
ไม่เป็นไรล็อกล็อกล็อกว่าล็อกได้
อย่าทำเลยคลิปเนี้ยเอาจริงๆอย่าล็อกอย่าทำเลยคลิปเนี้ยเอาจริงๆคลิปนี้อย่าทำเลยไปทำคลิปอื่นเดี๋ยวเอาคอนเทนต์อื่นเดี๋ยวคิดคอนเทนต์ทำอื่นทำ
มีพริก พริกล้วน ได้ พริก พริกล้วน
ทำคอนเทนต์อื่น
พริกล้วนทุกคน เราต้องก้าวข้ามความเผ็ด
พอแล้วพอแล้วมันเผ็ด
เอาน้ำเอาน้ำ น้ำน้ำน้ำ
โอ้ มันเผ็ด
เออเออ
ล็อกอะแล้วก็ไม่เอาน้ำมาเลยสักแก้ว
เออ
บอกแล้วว่าทำทำไม
เอาน้ำอ่ะโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
เอาน้ำก่อน
น้ำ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  เผ็ดได้ที่ไหนวะทุกคนมันไม่เผ็ดมันเป็นพริกทอดมันแค่แสบๆนิดหน่อยร้อนๆแต่ว่ามันไม่เผ็ดไม่เผ็ดขนาดนั้น เดิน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 แฮ่ น้ำนั้นเลยเลย
ไหวปะเนี่ยจะมากินแล้วก็บอกอยู่ว่าจะไปกิน
โหเผ็ดมากทุกคน
เอาจริงนะคลิปนี้อย่าลงเลยเอาจริงๆพอแล้วก็ยังไม่
กินไปคำสองคำเองช่องอื่นเขากินกันหมดจานเลย
ต้องไม่ไม่ต้องทำคลิปนี้แล้วไม่ต้องลงคลิปนี้
ไม่ได้เช้งเราต้องก้าวข้ามผ่านความเผ็ดให้ได้เช้ง
เพื่อ
เพื่อเพื่อก้าวเพื่ออะไรวะ
ใช่ไงไม่ต้องก็ได้
เฮ้ย
คนอื่นเขากินเผ็ดเป็นเขาก็กินได้ลองเรากิน
ไม่เราต้องหัดไงเช้งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของเผ็ดๆเขาฮิตกันแล้วเดี๋ยวเรากินไม่ได้มันก็แบบนึกออกว่าน้อย
ดูกระจอกว่างั้น
เออน้อยหน้าคนอื่นเขา
ไม่เป็นไรกระจอกบ้างก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก
โอ้ยเช้งซื้อมาตั้งแพงเนี่ยจานนึงเป็นร้อยเนี่ย
มันไม่คุ้มกับสุขภาพหรอก
ถ้าเดี๋ยวถ้าไม่ไหวแล้วพอเดี๋ยวถ้าไม่ไหวพอ
กระเพาะทะลุขึ้นมาทำไงมันคุ้มไหม
ยังไหว ยังยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ไหวอยู่
ไม่กินแล้ว ทุกคนคลิปนี้คลิปนี้ไม่ลงได้ไหมอะ
เผ็ดว่ะต้องเริ่มเริ่มแสบท้องแป๊บนึง
กินน้ำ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 ก็เอาน้ำมาให้กินอ่ะแล้วก่อนกินได้กินอะไรรองท้องก่อนเนี่ย
กินแล้วกินข้าวเช้าแล้ว
ไม่หมายถึงก่อนจะกินเผ็ด
กินกิน
มันต้องเอานมลงท้องไปก่อนทำยัง
ยังไม่ได้ไม่มีอ่ะมีนมด้วย
ฉันจะโกรธแล้วนะถ้าแกยังจะกินอีก
มันยังไหวอยู่เลย
ไม่เอา
ยังไหวอยู่เลยอีกคำเดียวอีกคำเดียว
เมื่อกี้ยังเผ็ดอยู่เลย
อีกคำเดียว
ไม่
อีกคำเดียวเนี่ยกินกุ้งด้วยนี่ตามกุ้งสดยังไม่ได้กินกุ้งเลยกินกุ้งกินกุ้งกินกุ้งหน่อยขอลองชิมกุ้งหน่อยแล้วกุ้งร้านนี้เขาอร่อยมาก
ไม่ กุ้งอย่างเดียวแต่ไม่เอาพริกไม่อะ
เอาต้องหั่นกุ้งก่อนหั่นกุ้งหั่นกุ้ง หั่นกุ้งนี่ไง ได้นะกุ้งแล้ว
ล็อกเดี๋ยวมันจะแสบท้องพอแล้ว
ไม่แสบไม่แสบไม่แสบ
ห้ามกินพริกแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
จะกิน เฮ้ย
อืมอร่อยอืม
ก็ฉันบอกแล้วว่ามันเผ็ดเราจะกินทำไม
โอ้
คือมันเป็นกระแสใช่เข้าใจคนอื่นเขากินเผ็ดได้ไงเขาเลยไปกินนะเราไม่เห็นจะต้องทำทุกอย่างที่มันเป็นกระแสเลยหรอ
เราต้อง เราต้องวิ่งฝ่ากำแพงไปให้ได้เลยเช้ง
ฝ่าไปทำไมในเมื่อเราเดินอ้อมได้มีทางให้เดินอะ
โอ้
หลังเปียกเลยเนี่ย
โอ้ยจะคะแนนเปียกมีนมป่ะมันแสบท้องป่ะ
ไปหาก่อน ล็อกอะห้ามแอบกินแล้วนะคลิปนี้เขาไม่ให้ลงแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วไม่กินอ๋อเช้งแสบท้องมากเลยว่ะ
แป๊บนึงไปเอานมให้ก่อนจำได้ว่ามีหลังบ้าน
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเมคอัพนิดนึงเว้ยเรามีนี่เดี๋ยวมา เรามีน้ำยาปากแดงน้ำยาปากแดงกับที่ฉีดหน้านี่ให้ดูเหมือนเหงื่อตกเยอะ ปากแดงปากแดงปากแดงเผ็ดมากเผ็ดมาก ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เผ็ดเลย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 เพื่อความสมจริงทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบกินเพิ่มอีกสักนิดนึงให้เช็คมันหัวร้อนเล่นๆถ้าเข้ามาเราก็จะแบบกินเพิ่มทำไมเนี่ยกินอีกก็เดี๋ยวปวดท้องนี่นี่นี่ ตอนนี้เราก็กินไปประมาณเกือบครึ่งจานแล้วน่าจะพอแล้วล่ะฉีดน้ำตาเพิ่มแล้วจะเหมือนร้องไห้ เหงื่อแตกเหงื่อแตกโอเค <laughs>
ดีขึ้นไหม
ไม่ค่อยเลยว่ะ
ปากเปิดแล้วอ่ะล็อกเอาสลับกินน้ำไปด้วยอ่ะกินน้ำสลับกับนม ดูดิไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงช่วยอยู่ไหนวะ ไหวปะเนี่ย
เชียงแสบท้องมาก
ก็ลองกินทำไมอ่ะฉันบอกแล้วว่าเอากระดาษไหนตอนนี้เป็นยังไง
เอาปวดท้อง
เอาจริงๆตอนนี้เป็นยังไงบดยังไง
แสบท้องอ่ะ
กินนมเข้าไปก่อนอย่างน้อยกินนมเข้าไปก่อนก็ยังดี กินนมก่อนกินนมก่อน เฮ้ยอย่าไปเช็ดตาดิ อันนี้มันโดนพริกไปแล้ว คัดกล้องได้ไหมคัดกล้องไปยัง
พยายามขัดไป
คลิปนี้ไม่ลงได้ไหมขอร้อง คือไม่ต้องฝืนทำอะไรแบบนี้แล้วหรอ
กินต่อ
ไม่เอาแล้วเขาจะโกรธแล้วนะ
ยังไม่หมดเลยอ่ะโอ้ย
ไม่ต้องหมดคือไม่ลงคือคลิปนี้จะไม่ลงแล้วแกไม่ดูสังขารตัวเองเลยเหรอ เอาหน้าขึ้นมาจากอันนี้กระดาษมันเลอะพริกแล้ว กินน้ำกินน้ำกินน้ำเข้าไปอ้วกออกมาก็ได้อ้วกออกมาก็ยังดีอ่ะกินน้ำก่อนกิน
อ้วไม่ออกอ่ะ
กินน้ำเข้าไป
มันเผ็ดไงวะ
ก็บอกแล้วล็อกอะบางทีมันไม่ต้องทำก็ได้แกทำไมแกดื้ออย่างนี้วะ
ไอ้คนหนึ่งเขากินได้อ่ะ
ก็เรื่องของคนอื่นดิคือคนอื่นมันกินพริกเป็นไง คนอื่นกินขี้เราต้องกินขี้ป่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นไปหาหมอนะ
อ่า
แป๊บนึงเอากุญแจรถก่อน กุญแจรถเขาอยู่ไหนวะ เอารถกูนะ
เดินไม่ไหวหรอกเช้งแสบท้องมากเหมือนไส้จะขาดเลย
แม่งไม่รู้จะโกรธหรือไม่รู้จะอะไรดีอ่ะเอากินน้ำก่อน กินน้ำก่อนกินน้ำไปไปไปหาหมอกันไปหาหมอ
เดินไม่ไหวเช้งเดินไม่ไหว
หิ้วเขาหิ้วก็ได้อ่ะ ลองดูก่อนลองดูก่อนลองยืนก่อน นะ ยอมเอาดีๆนะนะแกทิ้งมือดิ ลองเดี๋ยวอ้วกมาทางนี้ เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ้วกไหนไหนไหนพี่ตัวเองขึ้นมาก่อน ไหวไหม หมดไปแล้วเมื่อกี้ออกไปแล้ว ปล่อยลงไปก่อนแขนขี่คอก็ได้ไป ได้ไหมมีแรงอยากไหมโอ้ยลุกไม่ได้อะเนาะ Oh my god Oh my god เอ้ยทำไงดีวะมามามา เฮ้ยน้องเดี๋ยวแย่กว่าเดิม
เจ็บตูดอ่ะ
โอ้ยเราแกไม่มีแรงแม้แต่จะยืนเลยเหรอ
ไม่ไหว
คือฉันหิ้วแกไม่ไหวอะแกหนักอะเอาใหม่เอาใหม่
ยังลงมา
เรียกโรงพยาบาลดีไหมเรียกรถดีไหมเพราะฉันยกไม่ไหวอ่ะ เออ โทษเจ็บป่ะเนี่ย
เจ็บหรอก
ไหวไหมลุกไม่ไหวจริงเหรอประคองเอาได้ไหมฉันประคองไม่ได้ฉันอุ้มยังไม่ไหวอ่ะ
เป็นไร หายแล้ว ไม่เผ็ดเลยสักนิดเดียวโดนบอกแล้ว หายเผ็ดแล้ว เช้งเช้ง หยอกเล่นพริกมันไม่เผ็ดเช้งมันเป็นพริกทอดไม่เชื่อเดี๋ยวเอาให้ดูเช้งนี่ไงพริกทอดไง พริกทอดไม่เผ็ดอ๋อลองชิมดูหน่อยดิอยากกดดิ พริกทอดมันไม่เผ็ด
แม่งโกรธก็โกรธ
โอ้ยตีน้องทำไมอ่ะ
สมเพศตัวเองก็สมเพศ
ทำไม
คือแม่งจะหิ้วไปโรงพยาบาลก็หิ้วไม่ไหวอ่ะสภาพแบบเมื่อกี้
ไม่ได้เป็นไรเลยมันไม่เผ็ดเลยเช้งลองกินดูดิ
จะโทรเรียกโรงพยาบาลแล้วจริงๆไม่มีปัญญาหิ้วไปหาหมอ
ก็กลัวโทรเนี่ยแหละก็เลยเฉลยก่อน <laughs> เห็นสีหน้าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวร้องไห้ก็เลยแบบเฉลยแล้วโอ้ยค่ะหายกันนะ
แม่ ว่าทำไม ทำไมต้องดื้อเป็นวัวเป็นควายขนาดนั้น
ทำไมอะเหรอ
บอกว่าไม่ต้องกินไม่ก็กินอยู่นั่นแหละส้มตำโจโจบอบออะไรเนี่ย
แล้ว แล้วที่แกไปทำตาสองชั้นล่ะ
อย่างน้อยตาสองชั้นนะไม่ทำให้ไม่สบายตายปะวะ
ฮะ โอ้โหหน้าเหมือนคนโดนซ้อมมาขนาดนั้น
มันก็คือภายนอกปะวะแต่อันนี้มันคือกินเข้าไปเป็นไส้ทะลุตายห่าอย่างเงี้ยทำไง
ขอโทษอ๋อ
ต้องมายุ่ง
ขอโท
เราเล่นหรอกความเป็นความตาย
ษ อ๋อขอโท
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ษ เราขอโทษ ทุกคนและนี่ก็คือผลกรรมของการที่เราแกล้งคนอื่น <laughs> เช้ ดีกันเถอะทุกคนใครคิดวิธีงอเช้งออกก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยเดี๋ยวเราจะออกไปทำตามดีกันเถอะนั่นแหละทุกคนก็ถ้าเกิดใครกินเผ็ดไม่เก่งก็อย่าไปทำแบบร็อคนะแล้วก็
อย่างโง่ทำมันเหรอ
นั่นแหละทุกคนเราไม่ต้องไปกินเผ็ดขนาดนั้นก็ได้ใครสนใจพี่ขันติก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเอาไปลองกินดูไม่เผ็ดจริงๆนะอร่อยด้วยนะเอาไปลองกินดูคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ร็อคงอเช้งให้หายด้วยปิดคลิปแล้วเช้งบอกลาคนดูก่อนแล้ว bye bye คนดูก่อน <laughs> ทุกคน <laughs> ว่าจะง้อมันยังไงง้อยังไงก็ไม่ยอมหายเดี๋ยวพาไปกินบอนชอนพาไปกินปิงโซพาไปกินหมูกระทะพาไปกินแซลมอน พาไปกินวู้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 
ใครฝั่งบ้านกูวะ
ซ้อมบ้านอยู่ทุกคน
เดี๋ยวมายุ่ง
อ๋อเจ๊ง
เอาลูกหมามางอสิบตัว
สิบตัวจะบ้าเหรอ ตัวเดียวก็พอแล้ว
ยี่สิบตัว
เช้งดีการ
สามสิบตัว
กูงอยเรื่อยๆไม่เป็นพันตัวเหรอวะเนี่ยเช้งดีการ อ่า ดีการจักรจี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 
ลงมาห้าสิบตัว